สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมหัวเกียร์ของ ISUZU นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ อพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ได้ซื้อหัวเกียร์มาเหมือนกันนะครับ แล้วพอดีใส่ไปแล้ว เผอิญว่ามันยกเกียร์ถอยใส่ไม่ได้นะครับ เวลาจะถอยมันยก ใส่เกียร์ถอยไม่ได้นะครับ ก็เลยจะมา อธิบายให้ เอฟ ซี ได้ชมแล้วก็ การเลือกซื้อหัวเกียร์ที่ถูกต้อง นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยว Dear dump&truck ขออนุญาตอถอดหัวเกียร์ออกมาแล้วอธิบายให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบนะครับ เวลาเราหมุนหัวเกียร์ออกนะครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้อง ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปรีวิว คลิปรถลงช่อง สักเท่าไหร่นะครับเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็เช่นเคยครับเราประสบปัญหาเรื่องการระบาดของโควิด นะครับ ตอนนี้ Dear dump&truck ก็ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยนะครับ ก็รอเข็มสอง หลังจากผ่านเข็มสองก็คิดว่า น่าจะไป นู่นนี่นั่นได้นะครับ บรรยากาศนะครับอยู่ที่โรงเรียน นะครับก็บรรยากาศค่อนข้างดี นะครับนี่ เช้านี้ก็สดใสนะครับ อยู่นี้ก็ สบายนะครับสบายในเรื่องของออกซิเจน เหลือเฟือ นะครับ เมื่อวานตอนเช้าก็ หมอกลงนะครับช่วงตีห้าครึ่งหมอกลง เหมือนเราอยู่ภาคเหนือเลย นะครับ อ่ะ ใกล้ละ โอเค หัวเกียร์นี้ Dear dump&truck ก็สั่งมาเป็นชุดนะครับ เซตหนึ่งมีอุปกรณ์อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นนะครับ พันกว่าบาท นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับก็จะเป็น หัวเกียร์ไทที นะครับ Dear dump&truck ชอบหัวเกียร์แบบนี้เนาะ อ่า รถรุ่น อ่า ISUZU ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะมี หก เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็ หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้ท่านผู้ชมมาชมครับ หัวเกียร์เราเนี่ยครับ เห็น เอฟ ซี บอกว่าพี่ผมใส่ไปแล้วผมไม่สามารถ อ่า ยกใส่เกียร์ถอยได้ เพราะว่าเวลายกใส่เกียร์ถอยเราต้อง ตัวนี้มันต้องยกขึ้นนะครับเนี่ย ตัวนี้เราก็ดันไปแบบนี้นะครับ มันถึงจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ สงสัย เอฟ ซี ซื้อหัวเกียร์มาผิดนะครับ ที่บอกว่าทำไมถึงบอกว่าซื้อหัวเกียร์มาผิด ท่านผู้ชมดูนะครับ เอฟ ซี ดูนะ อันนี้เป็นหัวเกียร์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้มาจนถึงตรงนี้มันจะใหญ่นะครับ เนี่ย เวลาเรากำเนี่ยพอดีมือเราเลยนะครับ แต่ปลายนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเว้านะครับ เนี่ย มันจะเล็กนะครับ มันจะเล็ก เห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ย มันจะเล็กนะครับ เนี่ย สังเกตตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ย ตรงนี้มันจะเว้าลงแบบนี้นะครับ คือมันจะไม่เสมอนะครับ ถ้ามันเสมอเนี่ย แปลว่าคุณซื้อผิดแน่นอนนะครับ มันใช้ได้กับรถบางรุ่นนะครับ ของเราคือมันต้องซื้อแบบมีเว้าแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเราสวมไปแล้วเนี่ย เวลานั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่ ไม่ใหญ่เกินตรงนี้นะครับเนี่ย เพราะว่าตัวนี้เวลานั้นเราจะ เราจะดันขึ้นเพื่อใส่เกียร์ถอยนะครับ ถ้าดันไม่ขึ้นแปลว่าคุณอาจซื้อผิดนะครับ อันนี้ก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ เพราะว่ามีปัญหานะครับ อ่า เราก็อยากอธิบายให้ชัด อยากให้อธิบายให้แจ่มแจ้งนะครับ อ่า ก็บอก เอฟ ซี แบบนี้แล้วกันนะครับ หรือคนที่ใช้รถ ISUZU นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนหัวเกียร์นะครับ ก็ดูสักนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้เสียเงินฟรีนะครับ ชิ้นหนึ่งอันหนึ่งก็หลายร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว deardumpandtruck ก็กำลังใส่หัวเกียร์คืนไปแล้วนะครับ เวลาใส่ก็สวมนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาถอดก็ถอดทวนเข็มนะครับ นี่ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เกลียวก็ค่อนข้างลึกนะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าถอดออกถอดเข้าบ่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลกับเกลียว อ่ะโอเคประมาณนี้ นี่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ เอฟ ซี ดูนะ นะครับ เห็นไหมครับว่าปลายตรงนี้ของเราเนี่ย ปลายที่เราสวมเกลียวเห็นไหมครับ มันจะเล็กกว่าตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับเนี่ย เกียร์ถอย ผมจับแบบนี้นะครับ เวลาผมใส่เกียร์ถอยผมจะจับแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าจับแบบนี้มันดูตลกนะครับเนี่ย มันดูตลกนะครับ ใส่เกียร์ถอยก็ตรงนี้ยกขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะพอดีเลยเนี่ย นะครับ แล้วก็ใส่ เนี่ย อ่า นะครับ เป็นเกียร์ถอยแหละ นะครับ ก็บอก เอฟ ซี ไว้เนาะ โอเคนะครับ ความรู้ก็จะ ประมาณนี้ นะครับ อ่า ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ